ครับคุณปู่
ครับ สวัสดีครับคุณสุภกิจครับ
ครับ สำหรับวันนี้เป็นไผ่อะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นไผ่รวกครับ
ครับ
ไผ่รวก ทางอีสานนะครับ สั่งเม็ดมาจากทางอีสาน ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเรียกรวกอะไรดีนะครับ
ก็คือไผ่รวกทางพื้นถิ่นของอีสานเนาะ
ครับผม
ลักษณะลำเขาอาจจะมีความแตกต่างของทางภาคเหนือหรือเปล่าครับ
ครับผมน่าจะแตกต่างครับ
เนาะ
ถ้าอันนี้ถ้าเรียกว่าลวกดำอาจจะไม่ใช่ครับผม
ไม่ได้เนาะ ครับก็คือลวกของทางอีสานเรานะครับ
เพราะ ครับผมมัน
ลักษณะลำเขาอาจจะเล็กๆแล้วก็มี
จะไม่เล็กเท่าไหร่ครับ
ไม่เล็ก ไม่เล็กเนาะ
แต่ลำจะออกสีนวลขาวเป็น
บริเวณโคนหรือครับหรือว่าขึ้นไปตลอดลำ
ครับเป็นต้นโคนถ้าเป็นหน่ออ่อนนะครับ
อ๋อลำยังอ่อน
ครับลำยังอ่อนก็จะเป็น ขนสีขาวๆอะครับ
อ๋อสีนวลนวล
ครับขน กำมะหยี่นุ่มๆอะครับ
อ๋อ ผิวนวลนวลครับ
ครับผม
ก็เกิดจากเมล็ดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจปลูกไผ่รวกนะครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่ง ไม่ต้องกลัวว่าปลูกไปแล้วจะออกดอกตายนะครับก็
ครับผม
ติดต่อสอบถามที่คุณปู่กับคุณย่าได้นะครับ
ครับครับ
ไผ่ตัวนี้ มีการใช้ลำค่อนข้างสูงนะครับมีความจำเป็นเพราะว่าเราเอามาค้ำพวกผลไม้ได้เนาะ
ครับผม ครับผม
พวกกิ
ครับพวก่
งไม้
ปักหอยปักอะไรในทะเลไปเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรดีครับปัก
อ่า ครับผมตัวนี้ คุณปู่คุณย่าขายยังไงครับเนี่ยไผ่ชุดนี้
ตัวนี้ที่หน้าบ้านขาย35ครับ ถ้าส่งทางเคอรี่ก็50 บาทครับ
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามารับหน้าสวนอยู่ที่35บาทนะครับ
35 บาทครับผม
ถ้าเพื่อนๆสนใจให้ทำการจัดส่งก็คือ จะอยู่ที่ต้นละ50บาท
ครับผม
ครับแต่ว่ายังไม่รวมค่าส่ง
ก็ ครับผม11ต้นก็750 บาทพร้อมส่งเลยครับ
พูดง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับไผ่รวก
ครับผมกล่องหนึ่งครับ
ที่ เกิดจากเมล็ดนะครับก็ชุดละ11ต้น
ครับผม
ราคารวมส่งแล้ว750บาท
ครับผม
นะครับ ทางคุณปู่กับคุณย่าได้ทำเก็บเงินปลายทางไหมครับ
เก็บเงินปลายทางครับ ทั้งระบบปลายทางและระบบโอนครับ
โอนเงิน กรณีเพื่อนๆสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ของคุณปู่กับคุณย่า
ครับ 0881565919 0867343078 ครับ
ครับผมก็คือสวนพรภัทรพลพันไม้นะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ผมสุภกิจฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณสุภกิจครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ